เอาละกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมกับ Jamie Brown YouTube Channel นี่ฮะสำหรับซีรีส์ Northampton เนี่ย EP ที่แล้วเนี่ยต้องบอกว่าร้อนไปตามๆกันครับคุณผู้ชม แพ้อย่างเดียวเลยไม่มีชนะเลยฮะ เดี๋ยว EP นี้มาดูกันว่าเราจะทำอะไรกันบ้างครับ ตารางการแข่งขันเนี่ยก็ต้องบอกว่าแน่นเหมือนเคยคุณผู้ชมโอ้โห ผมต้องบอกเลยว่ามันไม่รู้จะแน่นไปไหนฮะลีกวันคือตารางการแข่งขันมันแน่นเยอะมาก อีก 4 เกมที่เหลือของเดือนนี้เนี่ยจะเป็นเกมลีกวันล้วนๆนะครับ เกมแรกเนี่ยเราต้องไปเจอกับชิลส์เบอร์รี่นะครับอันนี้น่าจะชื่อแบบนี้นะ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะฮะเกมที่ 2 ก็ต้องเจอกับ V-Com ในบ้านตัวเองอีกแล้วว่ะ V-Com นี่ตัวแสบเลย เกมที่ 3 ก็ยังดีนะครับที่อยู่ในบ้านของเรา เราจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของออกฟอร์ดนะครับเกมนี้คิดว่าน่าจะทำการ skip แมตช์นะ ไม่เกมไหนก็เกมหนึ่งนะครับระหว่างเกมกับออกฟอร์ดและก็ V-Com เนี่ยเลือกสักเกมหนึ่งเดี๋ยวผมจะไปตัดสินใจอีกทีหนึ่งแล้วกัน เกมสุดท้ายของเดือนยังไงก็ต้องดูให้ได้ครับผมเราต้องออกไปเยือนแบ็กพูลนะ เกมนี้ยังไงต้องชนะว่ะคุณผู้ชมถ้าเราอยากอยู่อันดับที่ 1-2 นะ เกมนี้พลาดไม่ได้อย่างแน่นอนครับ ตารางคะแนนก็เป็นตามนี้ครับคุณผู้ชมลูตันทาวน์มี 53 คะแนนนำเป็นอันดับที่ 1 วีแกนอันดับที่ 2 ครับมี 51 คะแนนนอร์แทมป์ตันอันดับที่ 3 มี 50 คะแนนห่างกันแค่ 3 แต้มเท่านั้นครับที่ 1 กับที่ 3 ของเราเนี่ยยังพอมีโอกาสลุ้นแชมป์ลีกวันอยู่ครับ ยังไม่หมดสิทธิ์ลุ้นนะทีเดียว จริงๆผมอยากไป skip แมตช์ในบ้านนะครับ แต่ว่าเรามา skip แมตช์เกมนี้กันก่อนครับคุณผู้ชมเชลเบอร์รี่นะ เกมนี้เราน่าจะ skip แมตช์ชนะได้นะครับ ไม่น่ายากอะไรมากมายเนาะ โอ้ต้องบอกว่าเกินคาดนะครับคุณผู้ชมนอร์แทมป์ตันของเราเนี่ยออกไปเยือนชิลเบอร์รี่นะครับชนะมาได้ถึง 2-0 โอ้ my god อันนี้คือฟอร์มที่สุดยอดมากนะ ออกไป skip แมตช์แล้วชนะมาได้เนี่ย เขาโดนใบแดงไปถึง 2 อ่ะ โอ้โห ถือว่าเรียกตีนได้ดีมากครับ ฮันแน่หลังจากที่เราไปชนะเกมที่แล้วมาเนี่ยวีแกนแอตแลนติกครับผม สะดุดว่ะ เอ้ยลูตันทาวก็สะดุดคุณผู้ชม ตอนนี้ทุกทีมแข่งกันแล้ว 24 เกม เรามีแต้มเท่ากับลูตันทาวที่ 53 แต้มแล้วตอนนี้ เฮ้ย มันก็ไม่แน่นะเว้ยคุณผู้ชมวีแกนเนี่ยไปสะดุดลูตันทาวไปสะดุด เราพุ่งขึ้นมาเป็นอันดับที่ 2 มีแต้มเท่ากับอันดับที่ 1 ซะอย่างนั้น โอ้ งงเลยครับ งงเลย เกมถัดมานะครับผมเป็นนอร์ทแฮมป์ตันเปิดบ้านรับการมาเยือนของ V-Com ในศึกลีกวันอีกเช่นเคย ในบ้านเราแบบนี้เราต้องเก็บ 3 แต้มสำคัญเอาไว้ให้ได้ เดี๋ยวเราเข้าไปรับชมกันในเกมเลยครับ เอาเลยครับเกมในบ้านเราท่ามกลางสายฝนแบบนี้ฮะคุณผู้ชมเจมี่บราวน์ก็เดินไปที่บอลแล้วครับเราเขี่ยลูกเริ่มเล่นนะบุกจากซ้ายไปขวาในเสื้อสีเลือดหมูกางเกงสีขาวในแบบที่เราถนัดนะครับทางฝั่งของวีคอมบุกจากขวาไปซ้ายในเสื้อสีเหลืองทั้งชุดเรามารับชมเกมนี้กันเลยครับ เอาละครับซามูเอลเบิ้ลบอลมาจังหวะนี้ซามูเอลโดนฮิวช์เบียดครับแม่ฮิวช์ครับดีครับจังหวะนี้เอาละเอ็ดเวิร์ดให้มาที่ทางฝั่งของซีเนียกลับมาที่แซมฮอสกินแซมฮอสกินโอ้โหโดนดักแต่ว่ายังมาได้ครับแซมฮอสกินยิงไว้ซ้ายจังหวะนี้โอ้โห แม่หนีขึ้นมาดีเลยครับแซมฮอสกินแต่ว่าจะมาเสียจังหวะจริงนี่แหละครับนี่เข้ามาช้านิดนึงก็โดนเลยครับซามูเอลครับให้ต่อมาโอ้โหขึ้นมาบ้างครับวีคอมจังหวะนี้โอ้โหหลุดขึ้นมาแล้วครับซาลาวี น่าจะอ่านว่างั้นในชื่ออ่านไม่ทันนี่ครับเกือบโดนนำครับเจ้าบ้าน คาสเกตครับขึ้นมาทางฝั่งขวายาวๆครับมีเอ็ดเวิร์ดวิ่งตามมาโอ้โหดูมันแตะบอลเร็วครับแตะบอลเร็วแต่ละทีนี่เร็วจัดครับตัดเข้ามาตรงกลางเปิดเข้าไปอีกทีนึงออกมาแม่ยังเอาได้อยู่เปิดเข้าไปอีกทีนึงโดนโมงเนี่ยซามูเอลกับบอลออกหลังไปเองให้แม่ได้ลุ้นนะ เล่นบอลกันอยู่ตรงนี้ครับโอ้โหตัดบอลมาได้สวยครับครับเจคอบสันให้มาเจ้าวันนี้บอลออกต่อมาทางด้านซ้าย ยกบอลยาวขึ้นมาเจ้าวันนี้เปิดเข้าไปอีกทีหนึ่งซามูเอลยิงไว้ซ้ายเจ้าวันนี้โอ้โห ยิงเกือบดีครับซามูเอลโอ้ขึ้นมาน่ากลัวไหมครับบีคอม เล่นกับทีมนี้ทีไรนี่ยากลำบากตลอดครับ คูเปอร์มาเรื่อยๆว่ะคูเปอร์ไหลตัดเข้าไปตรงกลางเอาละเบิ้ลบอล one two เอาซีเนียยืนอยู่คนเดียวได้ยังไงครับเจ้าวันนี้โอ้โหโล่งๆครับซีเนียขึ้นมาซีเนียขึ้นมาไหลตัดเข้าไปที่เจมี่ยิงเรียบร้อยครับผม1-0ของเจมี่บราวน์และก็1-0ของนอร์ทแฮมป์ตันแล้วฮะโอ้โหขึ้นมาดีมากครับซีเนียวิ่งเร็วจัดครับหาพื้นที่ดีจัดครับโอ้โหยอดเยี่ยมว่ะจังหวะนี้ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมจริงๆเราต้องมาชมภาพช้ากันครับเนี่ยครับหาพื้นที่ว่างได้ดีมากกองหลังลงมาไม่ทันสักคนครับโอ้โหแล้วปาดเข้ามาแบบนี้โล่งๆมหาเทพเจมี่ไม่มีพลาดอยู่แล้วครับนาทีที่35 31 ประตูในลีกวันของเจมี่ฮะ เอาละครับกูดครับยังดักบอลได้ครับโอ้โหเล่นได้ดีครับในช็อตนี้ในบ้านตัวเองมันต้องแบบนี้เพื่อนเอาละฮิวช์ไหลต่อมาที่ฮอสกิน ฮอสกินให้ไปที่ฮิวช์โอ้พลาดแล้วครับเอายังดักบอลได้ครับออกบอลพลาดเหมือนกันว่ะเอาจังหวะนี้ฮิวช์ต้องกลับหลังไปก่อนโอ้โหเข้ายากครับจังหวะนี้เอาฮิวได้อีกครั้งหนึ่งปั่นด้วยซ้ายจังหวะนี้เอาโอ้โห โอ้โห ต้องบอกว่าโอ้โหเลยครับลูกนี้ ฮิวช์กองกลางครับ หล่อที่สุดในทีมนอร์ทแฮมป์ตันตอนนี้ครับพี่แก โอ้โหดูจังหวะปั่นนะ หมดจดเลยผมนึกถึง Messi จริงๆว่ะตั้งแต่ EP ที่แล้วที่ผมพูดไว้อะคือลูกยิงจังหวะโค้งของมันนะเหมือน Messi จริงๆดูเติมขึ้นมาจังหวะนี้กองหลังพยายามจะเอาโหพยายามจะบังทางเลยครับแต่ว่าบังช้าไปนิดนึงเนี่ยคิดช้าไปนิดนึงครับปั่นจังหวะนี้โอ้โหหมดจดอะฮิวช์มึงปั่นดีเกินโอ้โห เข้ามุมเลยครับผู้รักษาประตูหมดสิทธิ์รับแน่ลูกแบบนี้ จริงดีมากครับฮิวช์ อัลฟี่ฮิวช์ครับ1ประตูในลีกวัน 2-0 ของเกมฮะ ทดเวลาบาดเจ็บ3นาทีตรงนี้โอ้โหออกบอลพลาดครับจังหวะนี้คอลัมโรเบิร์ตยังไงครับมาขึ้นมาโอ้โหช่วยกันดักได้ดีครับตรงนั้นเติมกันเอาจ่ายบอลพลาดอีกโอ้โหจะโดนก่อนทดเวลาไหมเนี่ยจะโดนตีตื้นไหมเนี่ยเพื่อนเต็กก้าไม่พลาดครับต้องบอกเลยว่าเต็กก้านี่มือดีอยู่แล้วครับมา จะแทงบอลจังหวะสุดท้ายอะหมดเวลาครึ่งแรกซะอย่างนั้นฮะเดี๋ยวเราไปชมครึ่งหลังกันต่อครับคุณผู้ชม เอาละเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนนักเตะที่เหนื่อยออกไปพักนะครับฮิวโชโฮพ่อหนุ่มหน้าหล่อของเรานะครับจะเอาบราวน์ลงมาแทนนะพอเดซันลงไปแทนเอ็ดเวิร์ดแล้วกันนะครับโอ้เล่นได้ดีนะ line up ของเราเดี๋ยวผมจะเอาควาลิสมามาพักบ้างนะครับรู้สึกว่าควาลิสมาจะเหนื่อยมากนะเอาแมตลูลงไปแทนแล้วกันนะตรงนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมครึ่งหลังกันต่อเลยครับนำอยู่ 2-0 ในบ้านตัวเองเล่นสบายครับเอาเลยครับมาครับจังหวะนี้พอเดซันครับพอเดซันแตะบอลยาวหนึ่งทีพอเดซันโดนสไลด์ดักแต่ว่ายังมาได้ไปดิเจมี่รออะไรเจมี่มาเจมี่ไหลเข้ามาที่พอลแอนเดอร์สันยิงขวาจังหวะนี้โอ้โหไปตรงมือผู้รักษาประตูเฉยอะไม่ได้ประตูที่3ครับน็อต ผู้รักษาประตูครับหวดยาวขึ้นมาซามูเอลครับแย่งโหม่งจังหวะนี้เต็กก้ากระโดดถีบโอ้โหเต็กก้าครับต้องบอกว่ากระโดดถีบบอลครับผู้ตัดสินไม่กล้าให้อะไรเลยครับจังหวะนี้จริงๆให้เท้าสูงได้นะเว้ยเอาละโรเบิร์ตมาครับจังหวะนี้เปิดหยอดเข้าไปด้านในโหม่งดิเพื่อน ได้เป็นลูก corner แทนฮะ เอาเลยครับ corner ของมหาเทพเจมี่เปิดโค้งเข้ามาเต็กก้าโมงอีกทีนึงโอ้โหเต็กก้า มันเริ่มเล่นดีลูกกลางอากาศเริ่มเล่นดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเต็กก้าหรือว่าโยกเย่ของเราเนี่ยโอ้โหตัวสูงจัดฮะ ท็อปสันให้มาที่อากาศจังหวะนี้โอ้โหพยายามจะโยนยาวขึ้นมาติดคูเปอร์แต่ว่าจะมาเก็บตกจังหวะ2ได้เบิ้ลบอลออกมาทางด้านขวา เจ้าเอาได้ไหมจังหวะนี้คาสเกตเปิดเข้าไปด้านในโมงได้ด้วยเกือบเหมือนกันนะลูกโมงอันตรายว่ะ เอาละครับไหลตัดมาจังหวะนี้ทำได้ดีมากคาสเกตครับต่อมาที่ซามูเอลโดนลุมอยู่2คนยังแหวกเข้าไปตรงกลางได้มาอีกแล้วโอ้ยคาสเกตล้ำเป้าล้ำได้ที่ล้ำเพื่อนล้ำอาจารย์อุ้ยอาจารย์แม่งเชื่อผมป่ะอาจารย์ให้ล้ำหน้าว่ะคุณผู้ชม แม่ นี่เลยครับ Presented by Northampton ครับกรรมการ พอร์สันให้ตัดเข้าไปด้านในที่ฮอสกินต่อมาเพื่อนซีเนียสวยเพื่อนจังหวะนี้เบิร์น 1-2 กับซีเนียโอ้โหขึ้นมาเหนื่อยล้าแบบนี้จริงแต่ว่าโอ้โหผู้รักษาประตูครับออซอฟครับรับเอาไว้ได้ว่ะ วิ่งไม่ทันแล้วมอร์แกนโรเบิร์ตหมดแรงเปิดเข้าไปด้านในโอ้โหมีปล่อยบอลด้วยยิงอีกทีนึงเอ้าโอ้โห ต้องล้มตัวลงไป คือ มึงยิงอีกนิดเดียว <laughs> ก็จะเข้า ยิงออกเฉย โอ้โห แล้วมีการเปลี่ยนตัวด้วยนะครับวีคอม วิ่งดิเพื่อนเอวิ่งดิเอโอ้เอวิ่งช้าว่ะ เอาจังหวะนี้พอร์ซันดักได้มาครับ ว่างว่างว่างไหลไปจังหวะนี้แซมฮอสกินขึ้นมาแบบไม่มีปีมีคุยแซมฮอสกินปั่นขวาเอ้าฮอสกิน โอ้โห แบบโอ้โหบรรจงปั่นแล้วครับแต่ไปนู้นเลยฮะ ทดเวลาบาดเจ็บ 2 นาทีนะ ผ่านนาทีแรกไปแล้ว เรามาได้ corner ตรงนี้ก็สบายครับ ไม่ต้องรีบเลยครับนอร์แทมตันเรายังไง 3 แต้มในบ้านแน่ครับ ดูโรเบิร์ตครับเดินมาจะเปิดลูก corner ครับนี่ครับ วางบอลกันครับกินเวลาไปเรื่อยๆครับโรเบิร์ตเอาละโรเบิร์ตจะเปิด corner เข้าไป เปิดเข้าไปตรงกลางมงมงไม่ได้วะเอาดิวางเท้ายิงซ้ำเข้าไปอีกทีนึงโอ้โหไม่ได้เลยครับ2-0ของนอร์ทแฮมตันครับ3แต้มสำคัญในบ้านตัวเองครับเก็บเอาไว้ได้วะแม่แก้มือ EP ที่แล้วได้สวยฮะ เกมนี้ต้องบอกว่าฮิลที่เป็นกองกลางเนี่ย Man of the Match คุณผู้ชมขนาดโดนเปลี่ยนตัวออกไปนะ รักษามาตรฐานไว้เรื่อยๆ ไอ้หนู แล้วก็เป็นตัวจริงยาวๆเลยฮะ ฮันแน่คุณผู้ชมลูตันทาวแม่งก็สะดุดว่ะโอ้โหลีกวันนี้มันสู้กันสะดุดไปสะดุดมาแบบสูสีมากเลยนะครับผมโคตรชอบอ่ะมันเล่นสนุกดีจริงๆคุณผู้ชม คือแบบแต่ละทีมนี่มันแบบสูสีกันแบบใครพลาดคนนั้นโดนใครพลาดคนนั้นโดนโอ้โหมันมันตรงนี้ฮะมันมันจริงฮะ เกมถัดมาเป็นเกมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของออกฟอร์ดนะครับทีแรกผมคิดว่าจะเล่นว่ะคุณผู้ชมเกมนี้ แต่ว่าผมขอทำการ skip match ดีกว่านะครับในบ้านเราเนี่ยเล่นไปยังไงก็ชนะว่ะในบ้านเราโหดว่ะคุณผู้ชม โอ้โหคุณผู้ชม ผมคิดผิดว่ะทำการ skip match ทำได้แค่เสมอกับออกฟอร์ดแม่เจ้าได้ประตูจากซีเนียร์นะ 1-1 ในบ้านตัวเองได้ไงวะ skip match จริงๆในบ้านมันควรชนะนะเว้ยเกมแบบนี้โอ้โห แหม โอ้ยต้องบอกว่าเกมที่แล้วเนี่ย skip match ไปเสมอครับเกือบเสียหายครับคุณผู้ชมโอ้โหจะเห็นได้จากอันดับที่1ถึงอันดับที่4คุณผู้ชมผมจะพามาดูเลยว่าความสูสีของลีกวันเนี่ยมันสูสีขนาดไหนนอร์ทแฮมตันนะอันดับที่1ของเราเนี่ยมีอยู่57แต้มอันดับที่2ลูตันทาวน์มี56แต้มอันดับที่3วีแกนมี55แต้มอันดับที่4ฟลีตวูดทาวน์มี54แต้ม1-4ห่างกันแค่ทีมละแต้มอ่ะ มันสูสีขนาดนั้นนะคุณผู้ชมโอ้มันยิ่งกว่าพรีเมียร์ลีกสูสียิ่งกว่าพรีเมียร์ลีกอีกครับลีกวันเนี่ย มาฮะคุณผู้ชมเกมนี้เราต้องออกไปเยือนทางฝั่งของแบล็กพูลนะเกมนี้เราจะเข้าไปรับชมกันฮะคุณผู้ชมตามมาเลยครับ มาครับมหาเทพเจมี่นำทีมออกมาสู้กับแบ็กพูลนอกบ้านแบบนี้มันไม่ใช่เกมง่ายแน่แต่ว่าก็คงไม่ยากขนาดนั้นนะเราพยายามเล่นเต็มที่น่าจะพอสู้ได้อยู่ครับ ยูซุปครับโอ้โห ชื่อเท่ว่ะเบอร์ 30 ครับแบ็คบูเขียลูกเริ่มเล่นจากซ้ายไปขวานะครับอัศวินสีส้มเหมือนฮอลแลนด์เลยเนี่ยทางฝั่งของนอร์ทแฮมป์ตันเราชุดสีดำครับบุกจากขวาไปซ้ายว่ะมาลุยกันเลยครับ ไก่ไก่ครับโดนบังอยู่จังหวะนี้ให้ออกมาที่กายเบิ้ลบอลวันทูไก่ไก่ได้โอ้โห ต้องบอกว่าวิ่งไม่ทันเลยครับมึงจะเอากูก่อนเลยเนี่ยจะเปิดโหดเนี่ยเปิดเข้ามาด้านในจังหวะนี้คอลัมโรเบิร์ตโอ้โหทุ่มเทเต็มที่ครับเอาละไก่ไก่ขึ้นมาอีกแล้วทางฝั่งซ้ายมึงนี่วิ่งเร็วจริงๆนะไก่ไก่เอ้ยมึงวิ่งเร็วเกินไปแล้วโดนยิงอีกหนึ่งทีคอลัมโรเบิร์ต <laughs> โอ้โห ต้องบอกว่าโอลิเวอร์คานเข้าสิงอะแม่พักหลังมานี่มึงเซฟจัดอะดูจังหวะนี้อีกทีนึงครับเกมที่แล้วก็เซฟแบบนี้แหละโอ้โหเท่จัดอะเพื่อนหล่อโคตรโคตร เอาละลูกทุ่มของคูเปอร์ให้มาที่มอร์แกนโรเบิร์ตขยับหน่อยเพื่อนขยับหน่อยโอ้โหไม่มีที่จะส่งแล้วเพื่อนสวยเพื่อนจังหวะนี้เบิ้ลมาดีไปดิฮอสกินเบิ้ลกับฮอสกินจังหวะนี้ฮอสกินแตะบอลยาวโอ้โหวิ่งทันปะนะเอ้าฮอสกินวิ่งทันเฉยไอ้นี่มันวิ่งช้าจังวะกองหลังมันมาดิโอ้วิ่งแซงมาฮิวชโอ้ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมจังหวะนี้โอ้โหโดนมันวิ่งมาบางทางแล้วว่ะขึ้นไม่ได้แล้วคุณผู้ชมไหลกลับเข้ามาที่ฮอสกินฮอสกินให้มาที่ซีเนียร์ซีเนียร์ต้องคืนหลังไปก่อนเอาละเอ็ดเวิร์ดเข้าตีนซ้ายลองยิงไกลติดหนึ่งจังหวะไปดิจังหวะนี้ซีเนียร์แตะหนึ่งที่ยิงตกติดอีกมึงจะติดทุกครั้งไปไม่ได้เอา ฮิวชฮิวชฮิวไหลโอ้โดนแซะแล้วอ่ะยิงไม่ได้แล้ว ให้มาที่ตูตันอีกครั้งหนึ่งไหลตัดเข้าไปด้านในเอาเบียดเบียดโอ้โห วิ่งผ่านบอลไปเฉยชิบหายเดวิดมาจังหวะนี้เอาบางทางที่โอ้โหยุดซุปกับโอ้โห ชิบหายนี่แหละมหากาพย์นอกบ้านครับ ยุดซุปครับ ชมมันไปแบบว่ามันชื่อเท่โอ้มึงยิงเหมือนอยากให้กูซื้ออะเพื่อน เอ้ยเพิ่งได้ขึ้นมาที่1หยกๆเนี่ยจะล่วงลงไปที่2อีกแล้วเนี่ย มาดูจังหวะยิงตรงนี้ครับโอ้โหใส่เต็มข้อเลยครับคอลัมโรเบิร์ตผมนี่หมดสิทธิ์รับอะอาดี้ยุดซุปครับโอ้โห1ประตูเองเหรอในลีกวันแต่มึงมายิงกูเนี่ยนะ โรเบิร์ตหยุดก่อนไหลกลับมาที่เต็กก้าเต็กก้าให้ไปที่ฮอสกินมาดิมาดิเติมเติมสวยปั่นอีกดิขออีกสักลูกนึงโอ้โหคราวนี้มึงไม่ปั่นเหมือนเกมที่แล้ววะแม่อุตส่าห์มีช่องปั่นก็ปั่นให้มันดีๆหน่อยดิ ทุ่มเข้าไปด้านในที่ฟีนี่โอ้โหเบิ้ลบอลกันมาตรงนี้บล็อกสวยว่ะกูดตามทันไหมกูดเอาหน่อยตามไม่ทันว่ะมาจังหวะนี้ไหลตัดเข้าไปข้างในที่เดวิดทดเวลาบาดเจ็บ2นาทีอยากให้มันได้ลูกที่2เพื่อนมันจะเล่นยากในครึ่งหลังไปดิวิ่งเจมี่บราวน์วิ่งแล้วเอ้าโอ้โหจานหลุดเลยนะถ้าไม่เป่าอ่ะ แม่เจ้าโดนนำอยู่1-0เฉยเลยครับครึ่งแรกออกมาเยือนมหากาพย์อีกแล้วโอ้โหพี่คนนี้อาดี้ยุซุปครับ โอ้โห ครึ่งหลังนี่นักเตะผมใกล้ตายกันหมดแล้วครับ ผมจะเปลี่ยนฮิลออกมาพักนะ เอาทางฝั่งของบราวน์ลงไปแทนแล้วกัน โอ้โห แบ็กซ้ายขวานี่แบบตายแล้วอ่ะ เอาคูเปอร์ออกมาพักบ้างนะครับ โอ้โห แบ็กซ้ายเราจะใช้ใครดีวะเนี่ย จะใช้เต็กก้านั่นแหละ เอาชิลไปเปลี่ยนกับควอริสมาหรือเต็กก้าดี เต็กก้าแล้วกันนะ โอ้โห เปลี่ยนมาช่วยกันครับ ไม่ไหวแล้วเนี่ยนักเตะเรา เอาเลยเขี่ยลูกเริ่มเล่นใหม่อีกครั้งหนึ่งโดยเจมี่บราวน์ มาเลยครับ แซมฮอสกิน แซมฮอสกินครับต้องออกขวามา แมตต์ลู กลับเข้าไปที่ซีเนีย ซีเนียให้มา บราวน์ บราวน์ไปที่ทางฝั่งของเอ็ดเวิร์ด เอ็ดเวิร์ดกลับมาที่บราวน์ โอ้โห สวยครับ จังหวะนี้ไปแล้วฮอสกิน แตะทำทางขึ้นมา ฮอสกินพลิกตัวสวยมาก แต่ว่าจังหวะยิง โอ้โห ยิง ไม่ได้ประตูตีเสมออ่ะ จริงๆ โอ้โห ดูครับเนี่ย พลิกตัวสวยมาก แต่จังหวะยิงนี่ดิยิงไปไหนน่ะ โยนยาวขึ้นมาจะโมงไม่ได้ครับ เอายังแก้มาได้ว่ะ เล่นดีอยู่ มาฮอสกิน กลับมาที่แมตต์ลู แมตต์ลูให้มาที่ซีเนีย ซีเนียกลับไปที่ฮอสกิน ฮอสกินแตะหนึ่งทีปั่นด้วยขวาไปเข้ามือผู้รักษาประตูอีก โอ้ จะเล่นเร็วไม่ได้อีก ไกลๆมันขึ้นมาอีกแล้วว่ะ โอ้โห มันวิ่งเร็วจัดอะ ไกลๆอะ ดูดิ เฮ้ย วิ่งเร็วเกินไปไหมเนี่ย เอา 2-0 โอ้โห นอกบ้านกู สถิติแย่ยังไงก็แย่อย่างนั้นนะเนี่ย นอกบ้าน เฮ้ย ไปไกลๆมันเร็วจังวะ คุณผู้ชมพอรู้จักนักเตะคนนี้ไหม ไกลๆอ่ะ มาดูจังหวะนี้มันลากขึ้นมาเดี่ยวๆเลยอ่ะ แล้วก็เปิดตัดเข้าไปโอ้โห แล้วตรงกลางนี่โล่งเลยนะมึงนะ แล้วก็ยิงเข้าไปง่ายๆครับ คอลัมน์โรเบิร์ตผมหมดสิทธิ์รับอีกแล้วว่ะ เจมี่เดวิดครับ 5 ประตูในลีกวัน 2-0 แล้ว ยังขึงอยู่ตรงนี้ครับ แบ็คพูเจ้าบ้าน วอร์ดครับออกต่อไปขวา เอาสวยเพื่อน มาเพื่อน จังหวะนี้ไปหน่อย ไปหน่อยดิ มา เอ็ดเวิร์ด ให้ต่อมาที่ซีเนีย เติม เจมี่ เจมี่หาช่องหาทางไปแล้วครับ เจมี่ เจมี่มาแล้วครับ เจมี่ เจมี่ยิงขวาจังหวะนี้ โอ้โห ติดเซฟผู้รักษาประตูอีกว่ะ ไม่ได้ประตูตีตื้นทีนี่ อ้าว ไก่ไก่เบิ้ลบอลสวยอีกแล้ว ไอ้ไก่ไก่ตัวเดียวเลยเนี่ย เป็นปัญหาเหลือเกิน เอาละ เมไดเปิดเข้าไปด้านใน โมงไกลๆ โอ้โห ถ้ามึงโมงเขารู้ดีกูซื้อมึงแน่ เอาครับลูกทุ่มคืนย้อนหลังจังหวะนี้ โอ้โห กระโดดถีบเข้าไปด้านในสเปียริง มาสวยเพื่อน เดวิด เดวิดรอเพื่อนอยู่ให้ไปที่พักบอลที่ไกลๆก็หมดเวลาทิ้งไปเฉยไอ้บ้านี่มันเล่นเก่งเกินไกลๆ โอ้ ตายตายตาย แพ้ 2-0 ให้กับแบ็คพูลนอกบ้านอีกแล้วว่ะ เกมนอกบ้านเหมือนเกมขาดใจอะ Man of the Match เป็นทางฝั่งของเดวิดซะอย่างนั้นนะครับ ไม่ใช่ไก่ๆนะ ผมคิดว่าเกมนี้ถ้ามันเป็นชีวิตจริง ผมจะให้ไก่ๆ Man of the Match ว่ะ เราไปดูทีมเรากันบ้างครับผม เจมี่บราวน์นะ เล่นได้ 6.9 เกมนี้ค่อนข้างต่ำกว่ามาตรฐานนะครับผมยอมรับสภาพว่ะ ออกมาเยือนทีไรแม่งเจอเสียงเชียร์ของเจ้าบ้านเรา <laughs> แพ้ทุกทีเลย อีมิเลต FA ครับเราต้องเจอกับดอนแคสเตอร์ว่ะคุณผู้ชม เกมนี้ผมจะทำการ skip match นะ ตกรอบช่างมันนะครับบอลถ้วยเราตอนนี้อย่าเพิ่งไปสนใจเลย ขึ้นพรีเมียร์ลีกไปค่อยสนใจดีกว่า ตอนนี้เราเน้นเกมลีกดีกว่านะ เกมที่แล้วก็เพิ่งไปแพ้มา เดี๋ยวเกมนี้จะไป skip match กันครับ มีทั้งข่าวดีทั้งข่าวร้ายคุณผู้ชมข่าวดีคือเราสามารถผ่านดอนแคสเตอร์ไปได้2-1นะ ข่าวร้ายเนี่ยเอ็ดเวิร์ดเจ็บ โอ้โห เจ็บอีกแล้ว นี่มันเจ็บรอบที่ 2 แล้วนะเว้ยคุณผู้ชม หลังจากที่เราพยายามปลุกปั้นเนี่ย ซีซั่นที่แล้วก็เจ็บทำให้ไม่ได้ลงนะ โอ้โห มันพัฒนาช้า ถ้ามันเจ็บบ่อยขนาดเนี้ย โอ้โห ช่วงชิงกันไปช่วงชิงกันมาคุณผู้ชมหลังจากเกมที่แล้วเนี่ยเราไปสะดุดแพ้ให้กับแบ็คพูลนะทำให้วีแกนเฉยอะแซงขึ้นมา <laughs> เหมือนแบบโอ้โหมันสูสีกันเกิน ลูตันทาวก็สะดุดนะเกมที่แล้วเนี่ยยังตามหลังเราอยู่แต้มหนึ่งนะเราสะดุดลูตันทาวก็มาสะดุดอีกทั้งฝั่งของวีแกนน่ะไม่สะดุดอยู่ทีมเดียวนะครับสามารถเอาชนะได้ก็แซงเราขึ้นไปเป็นอันดับที่1นะวีแกนมี58คะแนนตอนนี้ลูตันทาวมีแค่56คะแนนก็อันดับที่4ยังเป็นฟลีตวูดทาวอยู่นะครับมี54คะแนนโอ้โหมันจริงๆคุณผู้ชมมันจริงๆถึงแม้เราจะแพ้เราก็ไม่ดีดไปไหนไกลหรอกมันสูสีกันเกินตรงเนี้ยพลาดก็พลาดด้วยกันว่ะสนุกดี ตลาดซื้อขายนักเตะเปิดแล้วว่ะคุณผู้ชมเราไปดูงบประมาณกันหน่อยนะว่าจะสามารถทำอะไรได้บ้างไหม โอ้ยต้องบอกว่า7แบมมีอยู่แค่ล้านเดียวกับอีก 8,000 เราจะซื้อใครได้บ้างเนี่ยลองเสนอมาใต้คลิปแล้วกันนะคุณผู้ชมผมหมดหนทางจริงๆว่ะมันจะไปซื้อใครได้เงินแค่นี้โอ้โหไปจ้างแมวมองก็หมดแล้วเนี่ยเกมถัดมานะครับผมจะเป็นเกมที่เราจะต้องออกไปเยือนฟลีตวูดนะครับเกมนี้เราจะทำการ skip match นะฟลีตวูดอยู่อันดับที่4ถ้าเรา skip match นอกบ้านพลาดเนี่ยฟลีตวูดแซงแน่นอนคุณผู้ชมมันน่าลุ้นตรงนี้แหละไปดูกันเลยครับ อ้าวเราชนะได้ว่ะคุณผู้ชม2-1ต่อฟลีตวูดครับทั้งฝั่งของฮิวจ์และฮอตกินเนี่ยยิงไปคนละประตูทางฝั่งของเลวิสยิงจุดโทษพลาดในเกมนี้นะเลวิสน่าจะลงมาแทนเอ็ดเวิร์ดนะครับผมที่เจ็บไปเราก็สามารถคว้า3แต้มนอกบ้านได้อะอย่างแจ่มอะคุณผู้ชม กลับมาแล้วไอแซควอร์ดคุณผู้ชมผมจะมาดูว่าไอแซควอร์ดมันจะส่งเซนเตอร์แบ็กไหมผมไหมเนี่ยโอ้โห potential 63 ส่งมาใหม่ 94 มาว่ะเซเบ้สายเข้าไปก่อนโอ้โห92 มาว่ะสายเข้าไปอีกคนโอ้โหคนนี้74เอามาทำไมเนี่ยเพื่อนคนถัดไปโอ้71ครับมึงก็จะก้าวมานะ90คนนี้ใส่เข้าไปก่อนครับ และก็มาติดๆกันเลยครับกับแม็กซ์เคลลี่แม็กซ์เคลลี่ขอตัวเทพๆหน่อยดิเพื่อน โอ้โห potential 70 มาทำไมเพื่อนออกไปก่อนเพื่อน potential 84 ก็กลับบ้านไปก่อนเฮ้ยคนนี้ชื่อเท่ว่ะโทบี้โทมัสโออายุ 15 ปีอ่ะ มี potential 94 นะสไตล์เข้าไปก่อนดีครับผม อู้คนถัดมาเจวิลสันครับ อายุ 17 ปี potential 91 เซนสิครับ รออะไร คนต่อมาแม็กซ์วิลสันครับ โอ้โห 66 เอามาทำไมเพื่อนแม็กซ์เคลลี่ คนถัดมา 88 ครับ เราจะไม่เอานะครับวันนี้เราไปดู Academy เราก่อนแล้วกันเนาะ โอ้โห ตอนนี้ Academy ของเราก็เริ่มย่ำแย่นะครับผม คนนี้ potential เหลือ 81 อ่ะ ผมจะ release หรือว่าปล่อยออกจาก Academy ไปเลยนะครับ คนถัดมาก็โทบี้มอริสนะครับ เหลือ 90 นะ ก็ยังพอได้อยู่ คนต่อมาเป็นวิลมอร์แกนนะครับ 86 ผมจะให้ออกเลย ผมจะเก็บไว้แค่ตัวที่ 90 ขึ้นนะ โทบี้โทมัสครับเนี่ยชื่อเท่ฮะ potential 94 เก็บไว้ก่อนอายุ 15 ปี คนถัดมาครับเซเบ้ครับ ผมได้เซนเตอร์แบ็กมาจนได้ว่ะคุณผู้ชม สัญชาติอะไรเนี่ยเซาท์แอฟริกานะครับ โอ้โห overall 64 อายุ 17 ปี เจอเพชรอีกแล้วมั้งเนี่ย เซ็นเข้าทีมใหญ่สิครับ รออะไรฮะ โอ้โห แต่ว่าแม่ทีมใหญ่เราเต็มนะ เราต้องไปเอานักเตะออกบ้างครับคุณผู้ชมมันเยอะเกินแล้วนักเตะเราเนี่ย ผมจะเอา potential น้อยๆเนี่ยออกไปเลยครับผม ผมจะ release ออกไปเลย ต้องจ่ายตังค์เท่าไหร่ก็ต้องยอมครับผม เนี่ย potential พวกน้อยๆเนี่ยเอาออกไปก่อนนะฮะ คงไม่ได้ใช้งานนะครับพวกนี้ ผมจะเอาออกไปสัก 3 คนแล้วกัน เอาออกไม่ได้ว่ะเอาออกได้แค่ 2 คน เราก็กลับมาดูเซเบ้อีกครั้งหนึ่งผมจะดันขึ้นเลย โอ้โห คนนี้ผมบอกเลยว่าโหดครับคุณผู้ชม อายุแค่ 17 ปี potential 90 กว่า แล้วก็มี overall เริ่มต้นอยู่ 64 ผมบอกโหดจัดครับ โหดแน่ๆ คนนี้โหดแน่เลย มาดูหน่อยซิคนถัดไปครับผม ตีนี่ครับแม่ potential 93 ก็จริงนะครับ แต่ว่า overall 49 ยังใช้ไม่ได้นะ เจวิลสันครับ potential 91 เก็บไว้ก่อน คนถัดมาครับ แบ็กซ้าย potential 90 ก็เก็บไว้ก่อนนะ ยังเหลืออีกหนึ่งคนครับแม่ overall ไม่ค่อยสูงนะคนพวกนี้ เดี๋ยวเราไปดู squad หน่อยแล้วกันนะ ผมบอกเลยนะครับว่าเซเบ้เนี่ย เกือบเก่งกว่ากูดอะคุณผู้ชม อายุแค่ 17 ปีนะเว้ย overall 64 แล้วอะเรามาเปรียบเทียบหมัดต่อหมัดดีกว่าครับ โอ้โห เอาแล้วมันได้ attack position มาทำไมวะเนี่ย เอาวิ่งเร็วด้วยนะครับ เป็นกองหลังที่มีความเร็ว กระโดดสูง reaction ดี stamina 75 โอ้ย ผมบอกเลย เจอเพชรครับคุณผู้ชม เพชรแน่ ๆ ครับ ดูดิ เก่งกว่าทางฝั่งของกูดอะเกือบทุกทางอะแต่ไม่มี skill แค่นั้น โอ้คุณผู้ชม ผมเปลี่ยนกับกูดเลยแล้วกัน เดี๋ยวจะให้เซเบ้ครับลงไปเล่นแทนกูดเลย โอ้ เจอเพชรเม็ดงามว่ะ ตัวนี้น่าจะโหดหนักเลยอะ physical นี่ 77 เลยคุณผู้ชม โอ้โหดมากคุณผู้ชม โหดจริง ๆ เดี๋ยวเราจะไปแต่งตัวให้เขาเลยครับ ผมภูมิใจมากที่ได้ตัวนี้มาฮะ ขอบคุณครับผมไอแซควอร์ดครับแมวมองของเรา แต่ก่อนที่จะไปแต่งตัวเนี่ยมาหาเบอร์โหดๆให้กับทางฝั่งเซเบ้ก่อนแล้วกันนะครับผมจะเอาเบอร์อะไรให้มันดีเนี่ยมันจะมีเบอร์เหลืออยู่ไหมเนี่ยจะเอาเบอร์ 6 แทนกูดดีไหมเบอร์ 4 แม็กโคมาร์กไม่ค่อยได้เล่นแล้วจะให้เบอร์ 3 สวยป่าวะเบอร์ 2 ก็ดีนะผมให้เบอร์ 3 แล้วกันนะครับผมสำหรับเซเบ้ของเราก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่นอร์ทแฮมป์ตันมาเพื่อนโรงละครแห่งความมหึมาและก็สนุกสนานครับเซเบ้ แม่ตัวละครที่ผมชอบเป็นพิเศษแบบนี้ก็ต้องมีการแต่งตัวกันอยู่แล้วครับเอาเสื้อออกข้างนอกดีกว่าไอ้หนูเอาใส่ข้างในมึงสุภาพเกินไปแล้วใส่แขนยาวดีกว่านะครับกองหลังน่าจะรู้สึกปลอดภัยนะผมจะใส่เสื้อเป็นแบบทีมฟิตนะครับผมเราจะไปดูสตั๊ดว่าโอ้โหใช้สตั๊ดแบบเริ่มต้นอย่างนี้ได้ไงเพื่อนนักเตะระดับนี้ระดับโลกอะเป็นลามอสคนถัดไปได้เลยโอ้โหสีนี้ไม่เคยใส่ว่ะอาดิดาสสีน้ำเงินเนี่ยฮะผมจะให้เป็นสีน้ำเงินอาดิดาสไปแล้วกันเขาใส่ถุงเท้ายาวเป็นเริ่มต้นอยู่แล้วนะผมก็ไม่อยากไปเปลี่ยนเลยครับหุ้มข้อจะใส่ดีไม่เอากดผิดนะครับผมเรามาดูก่อนว่าหุ้มข้อสีไหนน่าจะเข้านะสีขาวไม่เข้าว่ะมองไม่เห็นเลยว่าเอ้ยสีนี้แม่งเท่ว่ะเข้ากับสตั๊ดสีน้ำเงินแต่ว่าแหม่มันกลมกลืนกันเกินไปอะสีน้ำเงินมันต้องใส่กับสีไหนวะสีน้ำเงินใส่กับสีน้ำเงินโอ้โหสวยว่ะคุณผู้ชมสวยอยู่สวยอยู่แบบนี้เดี๋ยวจะใส่อันนี้ให้เขาแล้วกันนะครับเทปทางฝั่งของถุงมือมันต้องมีแบบเพื่อนมันเป็นธรรมเนียมไปแล้วว่ะเพื่อนผมจะใส่ถุงมือสีไหนดีเนี่ยมันถึงจะเข้ากันใส่สีดำนะครับตัดกับสีของกางเกงสีน้ำเงินยังไม่มีคนใส่นะสีนี้ก็ยังไม่มีคนใส่สีน้ำตาลเป็นไงอู้เกือบสีดำแบบนี้เอ้ยเท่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 ฮะคุณผู้ชมค่อนข้างเท่เลยทีเดียวแบบนี้ครับแม่ นี่แหละครับเซเบ้ครับผมนักเตะหมายเลข3เซนเตอร์แบ็กคนใหม่ของนอร์ทแฮมป์ตันครับยินดีต้อนรับเข้าทีมว่าไอ้น้อง เอาละเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ EP นี้ของ Northampton นะครับผมค่อนข้างที่จะมีความสุขมากๆเลยนะครับนักเตะที่เรามองหาเนี่ยสุดท้ายเราก็ได้มาแบบคุณผู้ชมเซนเตอร์แบ็กผมต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเซนเตอร์แบ็กคนนี้อนาคตไกลแน่ครับจากสิ่งที่แมวมองส่งมาแล้วก็สายตาของผมมองเองเนี่ยออกสตาร์ทมา Overall 64 แล้วก็ Potential 90 กว่าเนี่ยมันหาได้น้อยมากเลยนะเว้ยคุณผู้ชมมันระดับเดียวกับเจมี่บราวน์เลยนะเว้ยตัวเนี้ยยังไงก็ฝากติดตามซีรีส์ Northampton กับเจมี่บราวน์ด้วยนะครับใครชอบมากๆก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและก็เจมี่ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ